สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับนครพนมทันข่าวนะครับวาร์ปมาที่ริมโขงถนนคนเดินนครพนมนะครับ ความสุขที่คุณมาสัมผัสได้กับลมหนาวหนาวนะครับ อากาศเย็นๆที่นี่เลยนะครับ ริมโขงนครพนมนะครับ ถนนคนเดินศุกร์เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นครพนมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดนครพนมนะครับ มอบความสุขนะครับ สร้างสีสันบรรยากาศที่ริมโขงนครพนมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ประดับตกแต่งด้วยโคมไฟนะครับ แล้วก็อุโมงค์นะครับ อุโมงค์ดาวล้านดวงนะครับ ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ ยังมีมุมมองที่ <coughs> หลายคนต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับ ดูสิครับท่านผู้ชมครับ นี่มาช่วงเย็นๆนะครับ คนเยอะมากนะครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณท่านที่ ติดตามนะครับป้าโถสวยงามจริงๆนะฮะ บรรยากาศนะครับ ที่ริมโขงนครพนมนะครับ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมที่อุโมงค์ไฟนะครับ อ่าสวัสดีครับนะครับโอ้สวยงามนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินเพจนะครับ วันนี้เมื่อวานนี้ไปที่ อำเภอบ้านแพงนะครับไปรับลมหนาวที่นั่น วันนี้วาร์ปมาที่นครพนมนะครับ ภาพเสียงบรรยากาศชัดเจนดีไหมครับ สวยงามจริงๆนะครับ โอ้โหนะครับนี่อุโมงค์ดาวล้านดวงนะครับที่นี่นะครับ ที่จังหวัดนครพนมโถ สวยงามอลังการนะฮะ อย่างงามเลยพี่น้องนะครับ มาถ่ายรูปกันนะครับ ที่จังหวัดนครพนมโอ้โห สุดยอดเลยนะครับป้าด โอ้โหดูครับ นครพนมสวยงามจริงๆนะครับ เข้ามาแล้วแชร์กันไปนะครับ ทักทายท่านผู้ชมที่เข้ามานะครับป้าสวยงามมากนะครับ หลายคนมาเช็คอินถ่ายภาพ อือหือ โอ้โห สวยงามอลังการจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูที่อุโมงค์ไฟนะครับ ที่ นครพนมวันนี้นะครับ มากินลมชมวิวโต้ลมหนาว โอ้ยคุณนะคักขนาดนะฮะ โอ้โห วันนี้ วันนี้บรรยากาศดีมากครับ อุโมงค์ไฟนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ โอ้โห กินลมชมวิวนะครับ ตรงมุมนี้ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มา เช็คอินถ่ายรูปนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ โอ้ ลายตาเลยครับ ใครที่ยังไม่มามารีบมากันเลยครับ รีบมากันเลยนะ ที่นี่โห ความสุขที่คุณสัมผัสได้เลยนะครับ ที่จังหวัดนครพนม โอ้ สุดยอดเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับแอดมินด้วยนะครับโอ้ย สุดยอดเลยครับ อากาศดีมากๆนะครับ วันนี้นะครับ หลายคนต้องมาเช็คอินถ่ายภาพกันเลยครับ นี่อย่างนี้เลยนะ อากาศดีมากเลยนะครับ วันนี้นะครับ วันอาทิตย์ โอ้โห ถนนคนเดินท่านผู้ชม คนมากมายเลยนะ เดี๋ยวดูอุโมงค์เพลินๆไปก่อนนะครับ มากันเลยครับ เข้ามาแล้วฝาก แชร์ความสวยงามนะครับ ให้กับหลายคนได้ดูกันนะ ที่จังหวัดนครพนมวันนี้โอ้ยท่านผู้ชม งามอีหลีครับ เข้ามาแล้วแชร์กันหน่อยนะครับ แชร์ให้ คนอื่นได้เห็นด้วยนะฮะ วันนี้อากาศดีมากๆนะครับ ประมาณ สิบเก้า องศาน่าจะได้นะครับ แล้วก็ มีอุโมงค์ไฟนี่แหละครับ ที่เป็นสีสันให้นักท่องเที่ยว มาหลังจากเปิดเป็นทางการในวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ ยาวไปจนถึง สิบห้า มกราคมนะฮะ ที่ท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวที่จะได้มาสัมผัส อากาศหนาวที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ที่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ อุโมงค์ยาว ยาวมากนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ มาสัมผัสลมหนาว สุดยอดเลยนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากๆนะครับ มานครพนมพกเสื้อกันหนาวมาด้วยเด้อนะครับ ก็โอ้โหนะครับ ยังมีเทศกาล อ่าคริสต์มาสด้วยนะครับ สุดยอดบรรยากาศดีนะครับ จิบชาเย็นๆมองพระจันทร์เต็มดวงวันนี้วันพระ โอ้โหดูครับ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดูที่ถนนคนเดินนะครับ ว่า จะสวยงามขนาดไหน มีบทเพลงขับกล่อมบรรเลงริมฝั่งโขงเอาบรรยากาศที่จังหวัดนครพนมมาให้ชมโอ้สวยงามนะฮะ
มีคืนเดียวกัน
อากาศเย็นๆหมดหนาวอยู่บ่ครับ
หนาวค่ะ
อ่า
หนาวจนได้ห่มผ้า
หนาวจะได้ห่มผ้าออกจากเฮือนเนาะ เอ่อ เอ่ออากาศเย็นจริงๆครับ อากาศดีแล้วก็มีที่ถ่ายภาพสวยๆนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไป ดูบรรยากาศข้างบนนะครับ มาเที่ยวกันนะครับขอบคุณทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ ที่ติดตามรับชมวันนี้นะครับ ก็ บรรยากาศที่ เสร็จแล้ว นะฮะสวยงามนะสวยงามมาก เดี๋ยวขึ้นไปดูที่ถนนคนเดินนะครับที่หอนาฬิกา อ่าของกินของขาย มากมายเยอะแยะตะเปะขายขวดเลยนะครับ ไม่รู้จะม่นออกไปได้หรือเปล่านะครับ เห็นมาข้างๆหอนาฬิกา ก็จะมีร้านค้า มากมายนะครับเสื้อกันหนาวขายดี นะครับมีคนมาเลือกเพราะว่ามือจะ มือนี่ก็เย็น ขนาดเลยนะครับ นะของฝากนะครับ ขนมครกก็เมดแหละขายดีครับ เนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ช่วย สวัสดีครับ <laughs> นะครับท่านผู้ชมครับถนนคนเดินวันนี้นะครับของขายมากมาย รับลมหนาวที่จังหวัดนครพนม บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับสุดฟิลมากนะฮะ โอ้โหสวยงามสวัสดีท่านทุกคนที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ ถนนคนเดินนะครับ ดูกันมาช้อปปิ้งวันนี้เมายังเมื่อในระบาดนี่ ได้เสื้อกันหนาว
ค่ะ มาแต่หน้าหวาน
<laughs> พากันเต้นว่าพุ่นอ่ะป้าดโถตอนนี้เสื้อกันหนาวขายดีนะครับราคาห้าสิบร้อยป้าดเราคือขายถูกใช่ไหมเนี่ย เออขายถูกมากๆเลยนะครับเนี่ย กำลังเป็นที่ต้องการเลยนะอากาศหนาวๆอย่างนี้นะฮะ ใส่เลยบ่นี่ <laughs> อ่านะครับ นี่ อ่าตรงหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์นะครับทุกผู้ชมก็จะ คาข้างไปด้วยผู้คนนะครับป้าดร้านนี้ อ่าสูตรโคตรตับนะครับ ปาเต๊ะนะครับปาเต๊ะคำม่วน มาก็ต้องลองกันนะครับ ชิ้นละประมาณห้าสิบบาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวปุ้นนะครับนี่ ข้าวปุ้นจาก เรนูนครนี่ก็เยอะมากนะครับราคาเพียงยี่สิบบาทกินกับส้มตำแซ่บนัว นะครับตรงนี้เลยนะครับใกล้ๆกับ หอนาฬิกานะฮะ ไม่ได้มาเที่ยวก็มาดู Live นะครับดู Live ในดู Live สดนะครับโอ้เนี่ยดูบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ
สวัสดีครับน้อง
อ่า
ใส่เค็มธรรมดาหรือทรงเครื่องครับใส่ไข่ด้วย
อากาศดีมากๆ
ธรรมดารอนิดนึงครับเดี๋ยวพี่ให้ เดี๋ยวหยิบให้เลย
อันนี้ก็ขายดีที่สุดนะครับตอนนี้ไม่มีใครเท่าแล้วนะครับ
สวัสดีครับคุณพี่นะ ครับ
กับอดีตคนเคยหล่อนะครับ <laughs> โตเกียว
เอาน้องยี่สิบบาทครับให้น้องก่อนครับ ยี่สิบบาท
มา จกเงินนำกับโบทันมันไม่หนาวแล้วครับวันนี้อยู่หน้าเตา
อยู่หน้าเตาพี่ครับไม่หนาวมากเรามีเหมือนผิงเป็นเตาผิงไปด้วยพี่ครับ
ไม่หนาวใช่ไหม อ๋อเหมือนผิงไปเลยนะ
ใช่ครับความร้อนพอดีเลยครับตอนนี้
เอ่อกำลังเป็นอายทวนๆเลยนะเนี่ย
ใช่ครับอุ้ย อ๋อคุณ นี่เราคนกรุงเทพกันหรือเปล่าพี่ครับ
เออเราคนกรุงเทพนะเนี่ย
คนกรุงเทพมาอายทวนๆได้ไงบ้างเดี๋ยวน้องเดี๋ยวนะ
เอออายทวนๆนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่อันนี้ไม่ได้ทำอันนี้ธรรมดาเดี๋ยวพี่ทำเสร็จไข่
ยังห่อไม่ทันเลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศที่ นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับที่จังหวัดนครพนม นักท่องเที่ยวก็มาช้อปปิ้งกินลมชมแซ่บถ่ายรูปกันนะครับ อ่าเนี่ยร้อนร้อนร้อนเอาร้อนเอาจากจากจากเตาเลยนะครับ ช่วงนี้ของร้อนขายดี ของร้อนขายดีมากๆนะครับ เหลือแต่กระทะเหลือแต่อันแนวขายเลยบาทนี้เนาะ เป็นไอทวนๆนี่ร้อนหรือเปล่าเนี่ยฮะ ร้อนเลยบ่เนี่ยโอ้ ถูกใจวัยรุ่นครับ <laughs> นครนครเดินนครพนมศุกร์เสาร์อาทิตย์ในช่วงปีใหม่นี่ก็จะ ก็จะมีของขายให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมชิมช็อปนะครับถ่ายรูป หลังจากถ่ายรูปมาก็มาเดิน หาแนวกินนะครับ ก่อนมาในช่วงเย็นก็ไปล่องเรือกิจกรรมที่จังหวัดนครพนมมีเยอะแยะนะฮะ
เขาสวมเสื้อกันหนาวกันอยู่ อ๋อจะดูเสื้อกันหนาวเหรอ ปาเขา
โอ้โหบรรยากาศสุดยอดครับ นี่อีกร้านหนึ่งนะครับเนี่ยโอ้ยของหลาย โอ้เย็นจังว่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามานะครับวันนี้ ที่ริมโขงจังหวัดนครพนม อ่าคึกคักคึกคืน คนหลาย คนเยอะแยะมากมายนะครับที่มา ชมช้อปปิ้งถ่ายรูปนะครับทั้ง อ่าแต่ละมุม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถ่ายรูปเสร็จนะครับก็จะมา อ่า มาเลาะนะครับเดินวันนี้ขายดี ปิ้งย่างวันนี้โอ้ย เสื้อกันหนาวก็ได้ใส่แล้วนะครับ ตลาดตุ้มโฮมนะครับมาฟังเพลง ซื้อของแล้วไปนั่งฟังเพลงกินกันแบบชิลๆสบายๆนะฮะ ขอบคุณท่านที่รับชมอยู่นะครับที่ อยู่แห่งไหนนะครับทักทายกันได้นะครับพิมพ์กันเข้ามาหน่อยนะครับ อยู่แห่งหนตำบลไหนกันบ้าง ขายไม่ทันเลยนะครับเนี่ย หาที่จอดรถไม่ได้เลยครับวันนี้รถเยอะมากที่จังหวัดนครพนมนะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะแยะมากมายนะครับ หลากหลายที่นะครับ ขายกัน ขายดิบขายดีนะครับร้านนี้เลยนะครับนี่
ครับผม
โคตรโพได้เนี่ยไข่ข้าวปิ้งนี่เนาะ
ครับผม
สูตรน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับนี่ปิ้งน้ำกระเพาะมื้อนี้บรินั่งแกะเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
เตรียมพร้อมนะวันนี้เนาะเตรียมพร้อมมาเต็มลัง
เตรียมพร้อมครับผม
เต็มลังนี่ก็จะหมดแล้วท่านผู้ชมว้าวโพดโพ จงอะไรตรงไฮไลท์ตรงนี้แหละครับนี่
ครับผม
ย่างเสร็จแล้วก็ซอยหั่นแล้วก็ราดน้ำจิ้มนะครับ แบบเดินกินสบายๆเลยเนาะ อันนี้แก้วนี้เท่าไหร่นะแก้วนี้ประมาณ
ใช่ครับ
ยี่สิบห้าบาทจ้า
ยี่สิบห้าบาทครับผม
ราคามาตรฐาน
โอเคค่ะ
ได้ครับผม
หั่นใส่แก้วไหมคะ หรือใส่ถุงไปเลยคะ
เออ อร่อยอร่อยนะครับขอบคุณนะครับ บรรยากาศเย็นดีนะยี่เบตงฝนตกหนักเลยโอ้โห วันนี้เป็น ก็เปิดถนนคนเดินธรรมดานะครับก็จะมีผู้คนมากมายนะครับช่วงวันหยุด ในช่วงใกล้ปีใหม่ยิ่งจะเยอะกว่านี้นะครับมีงานกิจกรรมเยอะแยะเดี๋ยวเราจะเอามาลงในเพจให้ดูนะครับ อันนี้แมงกะพรุนย่างนะครับเจ้านี้ก็ขายดีนะครับวันนี้หนาวก็เป็นนะครับปกติไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวนะครับบรรยากาศที่สุดยอดเลยนะครับที่นี่นะฮะ หนาวมากนะครับ หนาวปากสั่นนะครับแต่ที่ไม่หนาวก็แม่ค้าปิ้งมันนี่แหละครับเพราะว่าอยู่หน้าเตาไฟ
จ้าไม่หนาวจ้าร้อนจ้าจ้า
บนหนาวแล้วนอนอยู่หน้าเตาไฟ อันนี้มันอย่างอันนี้ฮะ
มันแก้ว
โอ้คือสีขาวเนาะ
มันแก้วสีขาวหวานนะ
โอ้อันนี้บ่อืมอันนี้เป็นพริกหยวก
เลือกเลยค่ะสามขีดยี่สิบค่ะ
อืม มื้ออื่นไปท่าอุเทนบ่ <laughs> ว่าสิไปท่ามื้ออื่น
ไปท่าไปบ้านคอย
คนจังหลายเนาะ
ผู้สาวก็งามท่าพนม
<laughs> บ่โอ้บ่เห็นข่อยออกอย่าไปกายหยัง ขายมื้อนี้บ่โอ้ นะครับถนนคนเดินทุกวันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงปีใหม่เขาให้ขายยาวเลยหมดนี่ อยู่นี่ฮันตอนแรง โอ้ เทศกาลก็บ่ได้บ่สันอาทิตย์หน้า เนาะ เอ่อ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีดี ช่วงนี้นครพนมฟ้าหนาวกว่าพี่สั่งหนาวกว่าทางไหนนะครับ อ่า วันนี้ก็ยังคงย่างอยู่เหมือนเดิมนะครับร้านนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าพรีเมียมซาวบาทนะครับ
พรีเมียมซาวค่ะ
อ่าธรรมดาสิบ <laughs> จนไฟลุกนะครับรอบนี้ไม่หนาวเนาะรอบนี้เนาะอ่านี่ อากาศสบายนะครับอยู่หน้าเตานะครับแต่ถ้าเป็นวันธรรมดานี่ยางยางไหลใครย้อยเลยเนี่ย <laughs> เออ หนาวนี้มันปิ้งขึ้นมาขายดีก็ดอกก็เดียวท่านนี่โอ้ ซุกโบทันเลย <laughs> เออกินปิ้งปลาวะ โอ้บรรยากาศดีมากลมกำลังพัดแรงนะครับมันปิ้งขายดีขนาดเลยนะครับต่อคิวบักยาวอย่างใหญ่เลยนะครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดนครพนมนะครับอยากชวนคุณมาเที่ยวนะครับ บรรยากาศดีๆรับลมหนาวนะครับ โอ้โหไปกินใจ โอ้ อากาศดีต้องกินร้อนๆนะครับ ร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชม ที่นครพนมนะครับความสุขที่คุณมาสัมผัสได้นะครับ ขายดีนะตักโบทันเลยนี่คือเก่านี่เนาะ โคตรโพเด้นี่ฮันอันนี้ดาราประจำถนนคนเดินนะครับ ว่าธรรมดา เออร้านนี้ดังที่สุดแล้วตอนนี้นะ
เพราะเสียงดัง
<laughs> ไม่มีใครเกินแล้วตอนนี้นะก็ปั้นไม่ทันเลยหมูวันละห้าสิบโล โอ้ยโพดโพโอ้ย นี่
ไม่กี่ร้านเรานำเข้าจาก
คนอ่ะ นำข้ามจากเกาหลีบ่ <laughs> นำเข้าจากตลาดสดเลยเนาะ <laughs> เอา ท่านผู้ชมครับนี่อีกร้านหนึ่งนะครับหนาวหนาวนี้ ข้าวจี่นะครับ ป๊าดมาเมื่อกี้นี่มืดแหละนะครับสุกไม่ทันรุ่นนี้
ก็ปิ้งไม่ทัน
ปิ้งไม่ทันแม่ค้าก็ปิ้งไม่ทันนะครับ
ปิ้งไม่ทัน
มีกล้วยมีข้าวจี่นะครับ ร้อนๆนี่เป็น
สั่งไว้
สุดยอดต้องได้สั่งไว้นะครับ
ไม่งั้นไม่ได้กิน ไม่งั้นไม่ได้กิน
นี่ครับคนบ้านน้อยอ่าขอบคุณนะครับคนบ้านน้อยอันนี้มีเวลาได้นั่งเล่นโทรศัพท์แล้ววันนี้ <laughs> ขายจะหมดแล้วใช่ไหมนี่ หรือรอสั่งใช่ไหมอ๋อเหลือกล่องเดียว หมดเวลาแล้วนะครับ อ่าวันนี้ปลาส้มเสียบไม้นะครับส่งตัวแทนนะครับอ่าลูกสาวคนสวยทั้งปิ้งทั้งกินนะครับนี่โอ้ยบ่ให้ขาดจังหวะเลยได้นี่โพดโพ <laughs> นี่ร้อนๆนะครับปลาส้มเสียบไม้สิบบาทนะครับ ย่างไม่ทันเลยนะครับโอ้ อากาศเย็นๆนะครับ อันนี้ก็ทอดไม่ทันเช่นกันเลยนะครับนี่ ทอดไม่ทันเลยนะครับทอดไม่ทันขาย <laughs> วันนี้ทั้งหมูทั้งไก่นะครับวันนี้ <laughs> อ่าต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ผู้คนมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนะครับ โอ้โหแม่ค้าก็ได้หนาวก็เปลี่ยนเนาะเจ้าเนาะป่านอยู่เมืองหิมะเนาะเสือก็ได้ <laughs> บาร์บีคิวหมูนะครับปิ้งย่างนะครับ ปิ้งใหม่ๆเลยนะครับมีจระเข้น้ำบ่มูนี่ โอ้ เนี่ยปิ้งใหม่ๆนะครับอยู่ตาเต่าไข่นี่เนาะช่วงนี้เนาะ <laughs>
งูงูครอบยาม
เออหมูครบ <laughs> อากาศเย็นๆนะครับ อ่าอยู่หน้าเตานี่สุดยอดเลยนะครับนี่ สวัสดีครับ ป้าปิ้งนะก็บ่ทันอันนี้ก็ได้เนาะห่อปานม่ำอันนี้ก็ได้ <laughs> อันนี้อันนี้อยู่หน้าเตาไข่อยู่อันนี้ โอ้สวัสดีครับผุนอ่ะปิ้งสามคนสี่คนเนาะสามัคคีการปิ้งง่ายๆเนาะมื้อนี้เนาะ
มันหนาวค่ะ
<laughs> ก็เลยอยากอยู่ซุ้มในหน้าเตาเนี่ยเนาะ <laughs> อ่าอันนี้พลิกผันมาใช้ชีวิตเป็นหนุ่มปิ้งย่างแล้วนะครับเป็นไงช่วงนี้ขายดีไหม
ดีครับหน้าหนาว
หน้าหนาวนี่หน้าหนาวโอเคเลยเนาะอ่าปิ้งไม่ทันนะครับ เออดูดูนะครับสุกไม่ทันนะครับ เออฝั่งนี้ก็สุกไม่ทันคือกัน
ฝั่งนี้ก็สุกไม่ทันเจ้าของมันคาหนาว
ว้ายเจ้าของ <laughs> เจ้าของข้าหนาว จับจังมันเย็นไปหมด เออ โอ้ยโพดโพนะครับ อ่านะครับที่เข้ามาแล้วนะครับฝากแชร์กันไปด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ถนนคนเดินนครพนมอุโมงค์ไฟนะครับสวยงาม วันนี้จังหวัดนครพนมนะครับ มาเที่ยวนี่ ไม่ผิดหวังนะครับมารับลมหนาว อุณหภูมิน่าจะ สองสามวันนี้ก็น่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับจากพยากรณ์อากาศ น่าจะสิบต้นๆนะครับ อ่านี่อีกหนึ่งร้านนะครับที่มาแล้วเขาก็มาลองกันนะครับนี่ ขนมหวานนะครับ เติมความหวาน ก็เป็นบรรยากาศที่ถือว่าคึกคักคึกคืน อ่า ผู้คนมากมายหลากหลายนะครับที่มาท่องเที่ยวรับลมหนาวชมอุโมงค์ไฟถ่ายรูปเชลฟี่หาของกินอร่อยอร่อยนะครับที่ริมโขงนครพนมนะครับ อ่าตำบักหุ่งนัวเพื่อนนี่ ถ้า Live สดต้องผ่านร้านนี้นะครับตำบักหุ่งนี่ปลาแดกนัวไก่ประมาณสิบกิโลนะครับผู้ปากเป็น <laughs> แซ่บอีหลีเนี่ยนี่เนาะอร่อยมากๆนะครับ ส้มตำวันนี้นี่น้องๆมาว้าเดี๋ยวกินหลายๆ
อืม
ตำยังไงนี่ฮัน
ตำป่ารวมจ้า
ตำป่ารวมตำป่ารวมหมดเลยนี่เนาะ อ่านี่นี่แน่นอนนะครับ ก็ แนวกินหลายนะครับของซื้อของไส้มากมาย ที่นำมา รอต้อนรับท่าน ที่มาท่องเที่ยวมาเดินชมนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับ อากาศดีวันนี้โทรศัพท์ไม่ร้อนนะครับ Live ไปเรื่อยๆนะครับ
เอาวันตินใช่ไหม
วันนี้กินโอวัลตินนะครับว้าหนุ่ม หนึ่งใส่แว่นตาดำด้วยนะครับ วันนี้โอ้รู้สึกเป็นนายช่างมาเลยนะ วันนี้นี่ มาแบบฟอร์มช่างนะนี่นะโอ้
ใช่ตัวยังเห็นหนาน้อง
ยังเห็นหนาเนาะเขาบอกว่าจะได้ไปจีแล้วเหรอ <laughs> โอ้หน้าตาดีนะแต่พวกนี้
กันเหรอวะฮักกระลูกได้เหรอวะ
อย่าอย่าเซลกันวะดิ เออ เอาสวัสดีครับ มาแต่ไสนี่ มาอยู่ฮะอยู่ห้องนึงบ่โดนแล้วบ่
จ้า
กูน้ำเมามันยังกระดอกกระเดียเอ้ยข่อย ไม่อย่างกระดอกกระเดียแท้เนี่ยฮะ
ก็ธรรมดา
อันนี้ธรรมดาบ่นี่ฟาดแบกจนเซ บ่ได้กลับบ้านเลยบ่
ไอ้ซื้อบ้านอยู่นี่แล้ว
มาอยู่นี่ละจ่ายมาเรียนนำอยู่บ่จ้ะ
ยายมา
อืม
อย่าเที่ยวไปเที่ยวมายายมีธุระจะมา
อืมอันนี้เหมาอะไรไปอีกซื้ออะไรนี่ซื้ออะไรนี่ เอา <laughs> เอาอีกเอา โอ้บรรยากาศช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้ทักทายนะครับหลายคนนะครับ นะ หนาวปานใดคนก็ยังกินดีเนาะปั่นอยู่ปืดปืดปืดน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพนะครับนี่สวัสดีครับนี่โอ้ ผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพนะครับหนาวปานใดก็ปั่นอยู่บ่เศร้าอยู่เนาะ <laughs>
ลูกค้าถามหา
ลูกค้า <laughs> ไม่ปั่นลูกค้าถามหา ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไป ชมบุคคลคนไปเรื่อยๆนะหน้าวัดโอกาสก็จะมีของขาย หลากหลายจริงๆนะครับ อากาศดี วันนี้โทรศัพท์ไม่ร้อน อ่า ไปห้านใดห้านใดเขาจีปิ้งน้ำกระบทันนี่หลีได้เนาะ
มันยามมัน
ยามมัน <laughs>
ยามมันได้ข้าวจี่ยามนี้ค่ะ
เออเขาจียามหนาวนี่มันราคาขนาดได้เนาะ
เออ
อืม
บ่ได้มานครพนมบ่กินข้าวจี่บ่ฮอดนครพนม
เออต้องมากินข้าวจีปิ้งกล้วย อ่า ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ที่จังหวัดนครพนมถนนคนเดินก็ยังคง คึกคัก นะครับ ด้วยนักท่องเที่ยวผู้คนมากมาย นะครับหนาวขนาดไหนก็ยังออกมารับลมหนาว มากินของอร่อยนะครับ อันนี้สาวมาจากเกาหลีเลยนะครับนี่ป้าสวัสดีครับ หนาวปานนี้เนาะสุดก็ได้เนาะปานอยู่ในหิมะมาเลยได้เนี่ยพ่อ <laughs> แน่นอนนะมีเต็นท์ด้วยนะครับนี่ ถ้าหนาวหนาวก็จะไปมุดเต็นท์นะครับ ร้านนี้ขายดีครับอยู่หน้าวัดโอกาสนะครับ ก็ทำกันใหม่ๆนะครับข้าวโพดโอ้ อายทวนๆเนี่ยเนาะ รถจอดอยู่ร้านกับเขา หมุนไปสอด เดี๋ยวไปเดินดูฝั่งนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวเราเดินกลับ เพราะว่าฝั่งนู้นก็อาหารการกินเยอะมากมายเลยนะครับ เอาเดินให้สุดนะครับวันนี้มาแล้วอยากพาท่านผู้ชมมาดูท่องเที่ยวนะครับแม่ค้าสวัสดีค่ะแม่ค้าหอมหอมนะครับ อบหอมสามถุงงานป่าไปยังงานป่า ได้ที่แล้ว
ง่ายค่ะรอมึง
ไปเลาะมึงหรอบ่นะตอนนี้เขากำลังล็อกที่กันอยู่นะครับ อ่านี่ทำกันใหม่ๆเลยนะครับขนมครกลายหน้าเท่าไหร่บาทนี่
ครับ
อันนี้หน้าอะไรบ้างครับ
ห้าหน้าครับปกติห้าหน้าแต่มะพร้าวหมดแล้วเป็นฟักทองข้าวโพด
อ๋อขายดีนะครับข้าวโพด
มันม่วงแล้วก็หอมครับผม
มันม่วงหอมเออไม่ทันเหมือนกันนะครับนี่ขายดีมากนะครับ ยี่สิบบาทนะครับเนี่ยร้อนๆ ชาชีสนะครับกำลังฮิตกันนะครับ <laughs> ย่างมาฮอดพี่ละ <laughs> เต็มมือแล้วเนี่ย
ของกินล้วนๆค่ะ
ของกินล้วนๆแล้ววะ <laughs> เออ
ต่อด้วยท้าลมหนาวด้วยน้ำเย็นๆค่ะ
ท้าลมหนาวด้วยน้ำชาชีสอีก สบายดี
สบายดีค่ะ
สบายดีนะครับน้องตาต้าทักทายท่านผู้ชมเน่
ค่ะ
เออเป็นจังไดมื้อนี้ขายตำมะฮุ่ง
พอได้อยู่ค่ะ
บ่พอได้ขายอยู่ กับเมนูอะไรวันนี้
ตำป่าค่ะ
ตำป่าเข้าดงโอ้ตำป่าเข้าดงนะครับ
เป็นตำป่านะคะ
โทษนะครับแม่ค้าตาต้านะครับวันนี้ เออ
หายไปไหนมาไม่เห็นตั้งนานเลยค่ะ
เออบ่สบาย <laughs> ย่างบ่ได้
พี่มีข้าวเหนียวไหมไม่มีค่ะ ขายยังไง หัวละสิบบาทค่ะ
โอ้ตำมะฮุ่งก็ดีนะครับท่านผู้ชมครับที่นี่นะครับ บรรยากาศ สุดยอดเลยนะครับนี่หนาวหนาวนี่ก็
มาเด้อค่ะ
เคบับนะครับเคบับไก่นี่แซ่บคักแซ่บนัวนะครับ
เคบับไก่ชีสเลย
<laughs> โอ้เฮ็ดน้ำบ่ทันเลยมือนี่ โพดโพดเลยหมดแหละไก่สิบโล
คุณสาวต้านู่น
โหอ้าวโพดโพโพดโพนะครับท่านผู้ชมครับถนนคนเดินศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมาเที่ยวกันในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกับบรรยากาศดีๆที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง นครพนมทันข่าวนะครับวาร์ปมาอีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ มาชมกันนะครับ บรรยากาศดีๆ สีสันมากมายนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับ โอ้โห <coughs> ไข่ดองทะเลดองหมึกดองโอ้ วันนี้ร้อนๆเลยนะครับไข่หมึกนะครับ ปิ้งกันใหม่ๆเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท อ่าโอ้ย่างใหม่ๆเลยนะครับ อยู่กำแพงวัดโอกาสนะครับ แม่ค้าจะมาย่างทุกวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อ่านอกนั้นก็เรานับตังค์ก่อนใช้ตังค์หมดค่อยมาใหม่ <laughs> อ่า มีข้าวหน้ากุ้งด้วยโอ้น่ากินนะครับ โอ้ยมาเหมาหมดเลยบ่เดี๋ยวนี้ไปร้านใดก็คือซื้ออย่างใหญ่แท้เดี๋ยวนี้โพดโพดแท้เดี๋ยวนี้
อยู่หน้าหว่าบ่มีค่ะ
อยู่หน้าว่าวิ่งขายเหรอเอ่ออันนี้มาไกลเลยนะครับเป็นร้อยกิโลนะครับเพื่องานนี้ก็เลยเหมานิดนึงนะครับบ่ค่อยผ่านใดเลยเนาะสามคนนี้ นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับกับบรรยากาศที่จังหวัดนครพนม ความสุขที่คุณสัมผัสได้นะครับในช่วงหน้าหนาวนี่สุดยอดเลยครับ นะ
โอ้ยเมื่อกี้เนี่ยมันฝรั่งฮอลแลนด์นะ
เป็นยัง
ฮอลแลนด์เมื่อวานนี้มากินแล้วบอกว่าอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพง
เออ กินยัง โอ้
ลาบบอกว่าพรุ่งนี้จะมากินอีกมาอีนี้
โอ้ ไม่เรียนบ่เออ
มา ห้าสิบบาท
นะครับ โอ้สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ร้าน กะเพราคนเดินนะครับกล่องละยี่สิบบาทใส่ไข่ยี่สิบห้าบาท แซ่บอีหลีครับ ต้องได้ต่อคิวนะครับ ต้องได้ต่อคิวกันนะครับ อ่ะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับพาเดินกันแบบเพลินๆนะครับของกินของใช้ถ่ายภาพ มาเลาะกันที่จังหวัดนครพนมนะครับความสุขที่คุณสัมผัสได้ที่นี่เลยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะส่งท้ายท่านผู้ชม กับบรรยากาศที่ริมโขงนะครับวันนี้ บรรยากาศดีๆนะครับที่ริมฝั่งโขง นะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ นครพนมทันข่าวนะครับสดกันอยู่ริมโขงนครพนม